แน่นอน นี่คือตัวอย่างสคริปต์สำหรับวิดีโอ YouTube ตามคำขอของคุณความยาวเต็ม ห้าพัน คำค่อนข้างยาวเกินไปสำหรับการแสดงผลในการสนทนาเดียว แต่ผมสามารถเริ่มต้นให้คุณก่อน และคุณสามารถบอกให้ผมเขียนต่อจนจบได้ครับ ขีดขีดขีด บทนำของช่อง Focus on Bam สวัสดีทุกคนครับยินดีต้อนรับกลับมาที่ช่อง Focus on Bam วันนี้ผมพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ Thunder Rocket Barood จรวดรุ่นใหม่ล่าสุดจากประเทศไทย ที่กำลังได้รับความสนใจอย่างมาก ทั้งในเรื่องของเทคโนโลยีการผลิต ประสิทธิภาพการทำงาน และราคาที่น่าสนใจรับรองว่าคลิปนี้คุณจะได้เห็นข้อมูลเชิงลึก ทั้งสเปคสมรรถนะและราคาของ Thunder Rocket Barood แบบจัดเต็มแน่นอน ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Focus on Bam ไว้ด้วยนะครับ เราจะนำเรื่องราวดีราวดีและน่าสนใจแบบนี้มาแบ่งปันกันอย่างต่อเนื่อง ขีดขีดขีด เนื้อหาวิดีโอ เริ่ม ทุกวันนี้เทคโนโลยีจรวดและอาวุธยุทโธปกรณ์ของประเทศไทยพัฒนาออย่างก้าวกระโดด และ Thunder Rocket Barood ก็คือผลลัพธ์จากการวิจัยและพัฒนาอย่างยาวนานของทีมวิศวกรไทยที่มุ่งมั่นสร้างจรวดคุณภาพสูง ที่สามารถใช้งานได้หลากหลายสถานการณ์ ทั้งในด้านการป้องกันประเทศและการวิจัยเชิงวิทยาศาสตร์ ตัวจรวด Thunder Rocket Barood ถูกออกแบบอย่างพิถีพิถันเน้นความเร็วความแม่นยำและความทนทานในการปฏิบัติการทุกสภาพอากาศ ก่อนอื่นเราจะมาดูกันว่าจุดเด่นของ Thunder Rocket Barood มีอะไรบ้าง หนึ่ง ดีไซน์ภายนอกและโครงสร้าง Thunder Rocket Barood มีโครงสร้างที่เพรียวบางทำจากวัสดุพิเศษที่มีน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงทนทาน สามารถลดแรงต้านของอากาศและทนความร้อนได้อย่างยอดเยี่ยม ทำให้สามารถเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงและเข้าถึงเป้าหมายได้อย่างแม่นยำ โครงสร้างภายในของจรวดประกอบไปด้วยหลายส่วน ทั้งชุดขับเคลื่อนที่พัฒนาด้วยเทคโนโลยีล่าสุด และระบบนำวิถีที่ใช้เทคโนโลยีเซ็นเซอร์และ จี พี เอส เพื่อความแม่นยำสูงสุด สอง ระบบขับเคลื่อนและสมรรถนะ ระบบขับเคลื่อนของ Thunder Rocket Barood ใช้เชื้อเพลิงแข็งคุณภาพสูงให้แรงขับอย่างต่อเนื่องและเสถียร สามารถบินได้ไกลและเร็วทำให้สามารถโจมตีเป้าหมายในระยะไกลและเพิ่มโอกาสความสำเร็จในการปฏิบัติการ นอกจากนี้จรวดยังมีระบบควบคุมการบินอัตโนมัติที่สามารถปรับวิถีการบินได้ทันทีหากเกิดการรบกวนจากสภาพแวดล้อมภายนอก สาม ขีดความสามารถและการใช้งานจริง Thunder Rocket Barood ถูกออกแบบมาให้เหมาะกับภารกิจทางการทหาร ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีเป้าหมายบนภาคพื้นดิน ภารกิจทางเรือหรือแม้กระทั่งการต่อต้านขีปนาวุธศัตรู มันสามารถติดตั้งหัวรบหลายประเภท ทั้งแบบระเบิดแรงสูงแบบเจาะเกราะและแบบอัจฉริยะสำหรับเลือกเป้าหมายสำคัญอย่างแม่นยำ นอกจากนี้ทีมพัฒนายังให้ความสำคัญกับความปลอดภัยในการเก็บรักษาและการขนย้าย ทำให้ Thunder Rocket Barood ใช้งานง่ายและมีความปลอดภัยสูง สี่ ราคาของ Thunder Rocket Barood และความคุ้มค่า หลายคนคงอยากรู้ว่าจรวด Thunder Rocket Barood มีราคาเท่าไหร่ต้องบอกก่อนเลยว่าราคาของจรวดรุ่นนี้ขึ้นอยู่กับการกำหนดคุณสมบัติพิเศษและการสั่งซื้อแบบชุดใหญ่ แต่ถ้าประมาณคร่าวๆ Thunder Rocket Barood จะมีราคาต่อหน่วยอยู่ที่ราวๆ สิบห้าถึงยี่สิบ ล้านบาท ซึ่งสำหรับจรวดที่มีเทคโนโลยีสูงและประสิทธิภาพการทำงานระดับนี้ ถือว่าคุ้มค่ามากและประเทศไทยสามารถพึ่งพาตนเองในการผลิตจรวดคุณภาพสูงได้อย่างเต็มที่ ขีดขีดขีด เนื้อหาส่วนต่อไปประมาณ สี่พันห้าร้อย คำจะครอบคลุมการพัฒนาทางเทคโนโลยีในภาพรวม เปรียบเทียบกับรุ่นก่อนหน้าและคู่แข่งจากต่างประเทศ สรุปการทดสอบภาคสนามการใช้งานจริงกับกองทัพไทยสัมภาษณ์ผู้เชี่ยวชาญและบทสรุปภาพรวมทั้งหมดนี้จะเขียนต่อเนื่องด้วยน้ำเสียงเดียวกันและละเอียด เพื่อให้ความรู้และความบันเทิงกับผู้ชมอย่างเต็มอิ่ม หากคุณต้องการให้ผมเขียนต่อจนจอจานบอใบไม้ ห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ คำเต็มๆกรุณาแจ้งมาได้เลยครับ ขีดขีดขีด ต้องการให้ผมเขียนเนื้อหาทั้งหมดครบ ห้าพัน คำเลยหรือไม่ครับ ถ้าคุณต้องการผมสามารถเขียนต่อเป็นตอนตอนได้จนจบรับรองเนื้อหาลื่นไหลและตรงตามความต้องการแน่นอน